สวัสดีครับ เรื่องเดิม เรื่องเดิมยังไม่จบ ฮวงจุ้ยเนี่ย ยังไงหนีเรื่องดวงคนไม่พ้น ซื้อบ้านซื้อที่สร้างบ้านทำธุรกิจ ตั้งดวงก่อนนะครับ ต้องตั้งดวงก่อน แล้วค่อยหาทิศส่งเสริมดวงชะตา หาธาตุส่งเสริมดวงชะตา ในธุรกิจแบ่งเป็นห้าธาตุ ในทิศทางแบ่งเป็นยี่สิบสี่ขุนเขา ในยี่สิบสี่ขุนเขามีห้าธาตุกับสิบสองนักษัตรนะครับ และในดวงของมนุษย์ทุกคนเนี่ยปีเดือนวันเวลาก็มีสิบสองนักษัตร ไม่ว่าท่านจะเรียนสายซาฮะหรือซัมงวง ซัมงวงมีหกสิบสี่ทิศ มีหกสิบสี่ขวย ก็ยังไงก็ต้องแปลจากหก หกสิบกะจื้อหรือหลักจับกะจื้อ แล้วมันจะมีอยู่สี่ขวย ที่แบ่งชายหญิงเพิ่มมาอีกสี่ขวย เป็นหกสิบสี่จากหกสิบนะครับ แปดทิศแบ่งเป็นแปดช่องคูณได้หกสิบสี่ อันนั้นสายซัมงวง สายซาฮะจะเป็นยี่สิบสี่ทิศ เห็นไหมฮะ ยังไงเข้าบ้านแล้วผนังซ้ายขวาก็มีทิศ ผมไปทำงานให้ลูกค้าหลายท่านที่ยังตีความเรื่องทิศผิด แบ่งบ้านเป็นแปดช่อง เอาทิศโชคลาภ ทิศรุ่งเรือง ทิศนู่นทิศนี่ ไม่ได้ผลเลย บางคนไปเก็บงานของคนอื่นก็ไปเจอที่เขาจัดไม่ได้ผลก็คือบ้านแปดสี แม่งเล่นจัดแปดสีแปดทิศเลยนะครับ ดังนั้นก็ไม่ส่งผลนะครับ การที่เราปรับบ้านแก้ดวง เอ่อ ปรับบ้านแล้วแก้บ้านแล้วก็ต้องมาแก้ตัวดวง ถ้าต้องแก้ บางคนเนี่ยปรับแค่ปี สองปี สามปี สี่ปีนะครับ ก็จบไป แต่บางคนเนี่ยต้อง เอ่อ ต้องหรืออาจจะทำแซกีเพิ่ม ตัวนี้แซกีเนี่ยก็จะลงลึกไปสู่วิชาสุสานคนเป็น ซึ่งไม่ใช่ว่าที่ที่ดีๆกับทุกคน บางสุสานบางแห่งเนี่ยใช้คำว่าดีได้กับทุกคนไม่จริงนะครับ ไม่จริง ถ้าใครสนใจทักมาใต้วิดีโอเรื่องแซกีนะครับ สนใจเยอะๆผมจะพูดเรื่องแซกีเป็นหลักนะครับ พูดให้รู้ว่าที่ที่คุยว่าดีไม่ได้ดีกับทุกคน ที่ที่ดีกับคนคนนี้ซินแสบางคนทำก็ทำไม่เป็นก็แย่เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ